ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดอ่างทอง งานใหญ่ๆอยู่ 5 งานนะครับงานแรกครับเริ่มตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยครับหลังปีใหม่นี้นะครับงานรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับซึ่งในพื้นที่อำเภอป่าโมกเรานะครับมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณวัดป่าโมกวรวิหารซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกทัพและมาตั้งทัพหลวงบริเวณวัดป่าโมกแล้วก็ทำพิธีตัดไม้ข่มนามกับ พระพุทธไสยาสน์พระนอนวัดป่าโมกก่อนที่จะไปกระทำยุทธหัตถีชนะสมเด็จพระมหาอุปราชนะครับซึ่งเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบริเวณอนุสาวรีย์แห่งนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับสำหรับปีนี้ก็เช่นเดิมนะครับก็จะจัดในวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม 2568 โดยกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ก็คือการแสดง light and sound แสงสีเสียงนะครับถึงวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสนอกจากนั้นก็จะมีการออกร้านนะครับของโอท็อปสินค้า ที่ดีของอำเภอป่าโมกนะครับอันนี้เป็นงานแรกนะครับที่เราจัดเป็นประจำทุกปีส่วนถัดไปก็จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์เราจะมีงาน สดุดีคนดีสีแผ่นดินถิ่นนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์เราจะจัดที่ตำบลนรสิงห์ซึ่งเป็นพื้นที่เป็นบ้านเกิดของพันท้ายนรสิงห์นะครับซึ่งพวกเราคงทราบดีนะครับพันท้ายนรสิงห์นะครับเป็นนายท้ายเรือของพระเจ้าเสือนะครับแล้วก็กระทำผิดคือ เรือโหนเรือหักนะครับแล้วก็เป็นคนที่ยอมนะครับยอมยึดถือกฎระเบียบเป็นที่ตั้งนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นถิ่นของพันท้ายนรสิงห์เป็นบ้านเกิดนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนรสิงห์ก็จัดกิจกรรมแบบนี้มาตลอดนะครับโดยไฮไลท์ของการจัดกิจกรรม ในงานพันท้ายนรสิงห์ก็คือการ จัดรำลึกนะครับมีงานสดุดีมี สินค้าดีๆของตำบลนรสิงห์นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ มาจับจ่ายใช้สอยกันซึ่งจะจัดงานในวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับสำหรับงานที่ 3 นะครับก็คืองานไฮไลท์น่าจะเป็นไฮไลท์ของอำเภอป่าโมกเลยครับจะจัดในเดือนมีนาคมปีนี้เลื่อนมานะครับจากปีที่แล้วพฤษภาหนีฝนมานะครับปีนี้จัดเดือนมีนาคม 2568 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 มีนาคม 2568 ครับงานมหกรรมกลองนานาชาติและพิธีไหว้ครูกลองนะครับที่หมู่บ้านทำกลองซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่เรามีหมู่บ้านที่เป็นบ้านที่ประกอบกิจการทำกลองนะครับส่งขายทั่วประเทศนะครับซึ่งปีนี้เราได้งบประมาณเพิ่มเติมมาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับให้จัดเป็นงานที่มีอัตลักษณ์มากขึ้นมีความเป็นหมู่บ้านทำกลองมากขึ้นโดยจะเน้นที่การ ส่งเสริมนะครับเปิดหน้าชมหน้าเยี่ยมดูกิจกรรมของพี่น้องที่ประกอบธุรกิจทำกองโดยจะมีการแสดงกองนานาชาติกอง4ภาคนะครับซึ่งกองนานาชาติเนี่ยมีแน่นะครับตามชื่องานแต่ขอเป็นปีหน้าปี69ซึ่งเราจะทำเป็นขบวนพาเหรดกองนานาชาติให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันแต่ปีนี้เราจะอัพ หมู่บ้านทำกองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนอกจากทุกปีที่เราเป็นแค่ถนนขายสินค้าและมีการแสดงกองแต่ปีนี้เราจะเป็นลานวัฒนธรรมกองล้วนๆครับในการแสดงแต่ละจุดจะมีไฮไลท์ของแต่ละภาคและก็มีอาหารต่างๆของแต่ละภาคด้วยและอีกสำคัญของงานกองก็คือเรามีกิจกรรมของกิ่งกาชาดอำเภอป่าโมกด้วยนะครับมีการตักไข่ของกิ่งกาชาดด้วยในตลอด5คืนก็เชิญชวนพี่น้องไปร่วมนะครับ ดูไฮไลท์ของการอัปเกรดของงานกองในปีนี้นะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงรูปโฉมน่าสนใจอย่างไรแล้วก็ไปร่วมกันทำบุญตักไข่ในงานกิ่งกาชาดอำเภอป่าโมกด้วยนะครับจากนั้นครับเดือนเมษายนนะครับเป็นงานที่4ของอำเภอป่าโมกก็คืองานประเพณีก่อพระสายน้ำไหลซึ่งงานนี้นะครับถือว่าเป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่เรา จัดแยกมาจากงานสงกรานต์ถือว่าเป็นงานท้ายการซึ่งส่วนใหญ่งานสงกรานต์เราก็จะจัดประมาณวันที่13 14 15ประมาณนี้นะครับมีการสาดน้ำกันแต่ที่ตำบลบางเสด็จที่จัดการก่อพระสายน้ำไหลเนี่ยเราจะจัดในช่วงของท้ายการวันที่18 19 เมษายนซึ่งจะจัดบริเวณ ท่าน้ำวัดท่าสุทธาวาสนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครได้เคยไปเที่ยวนะครับเราจะเห็นว่าวัดท่าสุทธาวาสเนี่ยเป็นสถานที่ตั้งของ ศูนย์ตุ๊กตาชาววัง ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวของโลกเช่นเดียวกันครับที่มีศิลปะตุ๊กตาชาววังที่อ่อนช้อยเป็นน่าจะเป็นศูนย์ศิลปาชีพย่อยๆของประเทศเราได้และก็เป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดอ่างทองซึ่งตุ๊กตาชาววังเรายังไม่เคยมีงาน สำคัญของจังหวัดตรงนี้ครับท่านรองผู้ว่าก็ให้ไอเดียว่าเราจะจัดงานก่อพระสายสำไหลซึ่งเป็นงานประเพณีช่วงท้ายการเนี่ยเอามาเชื่อมกับศูนย์ตุ๊กตาชาววังเพื่อเปิดศูนย์ตุ๊กตาชาววังให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมมากขึ้นส่วนไฮไลท์ของงาน ก่อพระทรายน้ำไหลเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการ ก่อพระทรายประกวดการก่อพระทรายการ ระลึกถึงประเพณีวัฒนธรรมร้องเพลงเรือเพลงฉ่อยเพลงอีแซวซึ่งในหมู่บ้านบางเสด็จเนี่ยเขายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับสำหรับเพลงเรือเนี่ยนะครับก็จะมีการลงไปพายเรือแล้วก็มีการร้องเพลงเรือและที่สำคัญก็จะมีรำวงย้อนยุคนะครับเพื่อ ส่งเสริมวัฒนธรรมในเรื่องของความเป็นไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งอนาคตต่อไปเนี่ยก็จะพยายามจัดแล้วก็เชื่อมโยงให้เป็นงานก่อพระสายน้ำไหลเชื่อมโยงกับงาน ศูนย์ตุ๊กตาชาววังด้วยในอนาคตนะครับซึ่งปีนี้อาจจะทำเป็นให้มีการเชื่อมโยงกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นส่วนงานสุดท้ายของอำเภอป่าโมกนะครับก็จะอยู่ในปลายปีนะครับปลายปีถ้านึกถึงวัดป่าโมกวรวิหารเราก็จะนึกถึงพระพุทธไสยญาตินะครับงานวัดป่าโมกเนี่ยจะจัดในช่วงของ เทศกาลออกพรรษาเมื่อเรานึกถึงเทศกาลออกพรรษาเนี่ยประมาณกลางเดือนตุลาเนี่ย คนป่าโมกหรือคนใกล้เคียงเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามาไหว้พระมาปิดทองหลวงพ่อโตวัดป่าโมกและมาดูเรือแข่งครับมาดูแข่งเรือยาวซึ่งแข่งเรือยาวของป่าโมกเนี่ยนะครับเราจัดมาเป็นประจำทุกปีในเมื่อก่อนเนี่ยเราได้ความเมตตานะครับได้จัด ให้เป็นเรือชิงถ้วยพระทานกรมสมเด็จพระเทพด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มาเกิดปัญหาโควิดก็เลย หยุดจัดและตอนนี้เรากำลังฟื้นกลับมาเพื่อให้งานของการแข่งเรือวัดป่าโมกเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่เหมือนที่ผ่านๆมานะครับปีที่ผ่านมาเราจัดแล้วมีคนมาดูเยอะมากปีนี้เราจะเพิ่มให้มากขึ้นโดยทางจังหวัดอ่างทองได้ให้งบประมาณมาในการจัดงานแข่งเรือนะครับเนื่องจากว่า ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับในแม่น้ำเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ที่เพียงพอที่จะจัดก็เห็นว่าวัดหน้าวัดป่าโมกเนี่ยน่าจัดที่สุดมีอัฒจันทร์มีอะไรที่เหมาะสมที่จะให้ผู้ชมมาดูเรือแข่งนะครับดังนั้นปีนี้เนี่ยเราจะจัดให้ใหญ่กว่าเดิมซึ่งผมคุยกับเทศบาลตำบลป่าโมกแล้วว่าจะ ให้เทศบาลตั้งงบเพิ่มเพื่อเราจะได้เอาเรือที่เป็นแม่เหล็กของ การแข่งขันเรือยาวของประเทศไทยมาไม่ว่าเป็นเรือ พันแสงนะครับเทพนรสิงห์หรือประดู่ทองมาจัดที่หน้าวัดป่าโมกเพื่อให้พี่น้องชาวเรือได้มาชมการแข่งขันที่วัดป่าโมกได้อย่างสนุกคึกคืนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมตลอดทั้งปีของอำเภอป่าโมกครับอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผ่านอ่างทองเลยอ่างทองไปหน่อยครับถึงป่าโมกแวะเที่ยวที่วัดป่าโมกครับขอบคุณครับ
ครับผมนี่แค่2อำเภอ9งาน จับทั้งปีแล้วนะครับจับทั้งปีแล้วตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนายังมาถึงเดือนตุลาด้วยนะครับและอีกหนึ่งอำเภอ